สวัสดีครับคุณผู้ชม เรามาอัปเดตตารางไทยลีก หลังจบสัปดาห์ที่ 3 กันเลยนะครับ จ่าฝูงครับ ได้แก่แบงค็อกยูไนเต็ดมี 7 คะแนน อันดับ 2 การท่าเรือ 7 คะแนน อันดับ 3 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 7 คะแนน อันดับ 4 เชียงรายยูไนเต็ด 7 คะแนน ก็จะมี 7 คะแนน 4 ทีมนะครับ คะแนนเท่ากัน อันดับ 5 BG ปทุมยูไนเต็ด 5 คะแนน อันดับ 6 นครปฐม 5 คะแนน อันดับ 7 ประจวบ 5 คะแนน อันดับ 8 สุโขทัย 4 คะแนน อันดับ 9 โปลิศเทโร 4 คะแนน อันดับ 10 ขอนแก่นยูไนเต็ด 3 คะแนน อันดับ 11 ตราด 3 คะแนน อันดับ 12 ชลบุรี 2 คะแนน ชลบุรีต้องเร่งหน่อยนะครับ เพราะว่ามีแค่ 2 คะแนน อันดับ 13 ราชบุรี 1 คะแนน อันดับ 14 เมืองทองยูไนเต็ด 1 คะแนน อันดับ 15 ลำพูนวอริเออร์ 0 คะแนน อันดับ 16 อุทัยธานี 0 คะแนน 2 ทีมนี้ก็ต้องเร่งเครื่องหน่อยนะครับ ถ้าอยากอยู่รอดในไทยลีก1แล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะพักเบรกทีมชาตินะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ